ตู้ จะเสียไปส่งสามูบ่นั่น <laughs> ลูกว่าพัดพี่น้องเพิ่นอยู่ ล่อเนาะ ล่อลูกสาวโมพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปส่งเนาะ อู้ทางเกิดเพิ่นก็ได้ ลูกสาวผมเพิ่นก็เล่นไปก่อนนะผู้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คนเนาะก็เปิดภาพมาอีกในตอนนี้ก็อยู่ต้นหน้าเฮือนน้องหมวยพี่น้องเอ้ย ป้ามาอีกมานี่ จนว่าสิล้างมือล้างตีนขึ้นอยู่เนาะ มาเมื่อก่อนก็มีแต่เสาเนาะมาแต่เสามีแต่เสาแล้วก็เห็นแม่น้องมวย เอาดินขึ้นถมทวนทวนอยู่พี่น้อง มาอีกมานี่จนสิแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ใส่อัน ประตูได้นี่ สร้างเพิ่นกะ กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นกะล้างถ้วยล้างบวง แม่น้องหมวยกับน้องหมวยอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ถุงกาแฟเพิ่นผู้ เบิ่งทางห้องน้ำห้องในเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นเฮ็ดเฮือนพร้อมเฮ็ดห้องน้ำพร้อมบ่นี่เนาะ เมื่อก่อนเนาะแม่น้องมวยเพิ่นว่าโอ้ยน้อยใจเนาะว่า เพื่อนบ่าวพัดเฮ็ดตามหลังเฮ็ดที่หลังเนาะ แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นญาติบ่ได้เฮือนเนาะบัดตอนนี้เพิ่นก็ได้แล้วเนาะก็ดีอกดีใจนะเพิ่น ห้องน้ำพร้อมเนาะ ถั่วหมักแตงน้อง เมน้องไม้พี่น้องเอ้ยงามนะอุ่มทุ่มอยู่เนาะ ปลูกเครื่องปลูกของฟังเพิ่นแข้งมะเขือเป็นเบิดเลยผู้ เจ้าของเพิ่นไปหาเฮ็ดยังบ่มา
บางทีเพิ่นอาจจะเฮ็ดงานดีก็มีเด้ไปกันเลือกเพิ่น
สบายดีเด้อช่างกับสองสาวปะนังสบายแท้ <laughs> ขากล้วยห่างอยู่
ถึงเวลาสบายก็ต้องสบายเนาะ
นั่ง พักเที่ยงเนาะ
ถึงเวลาพักก็สบายนี่จังน้อย สองหก
กินข้าวเที่ยงกับหยังเด้มื้อนี้
เขาเบิ่งว่า
คักเนาะเฮ็ดแม่น้องมวยก็พาเถอะ
แต่ของเรือนเพิ่นบ่อยู่จักคนเลย โอ้ไฟนี่คือว่าเข้ามาแล้วเนาะ
<laughs>
ไฟ
น้องสองคนนี่ก็แล่นตากแดดเบิดมื้อ <laughs>
ข้างหลังคุณคือเป็นแบบช่วงเงินครัวกับห้องน้ำเนาะ เรามากินข้าวบ่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะ
เข้าไปเลาะเบิ่งเฮือนงามบ่
มาสามารถขออนุญาตเข้าเด้อเด้อขออนุญาตเข้าเฮือนเด้อเนาะ
เข้าไปโลดเจ้าคอยสิถ่ายอยู่นี่ เห็นอยู่ <laughs> สองห้องเนาะ ของแม่กับห้องลูกเพิ่นติ นี่ข้าวกับเที่ยงกับหยังสร้างมานี่
ปิ้งปลาแน่
อ๋อของแซ่บเลยนะ
แตงปิ้งไก่
ปลาน้ำคลองบ่ช่วงนี้ปลาน้ำคลองขึ้นแน่เนาะ
แม่น
ลมพัดเย็นช่วยช่วยเนาะ พุ่นกับผักอีตูอีตังเพิ่นเนาะ นี่ก็บันไดสามขั้นนะพี่เนาะ ยังมาพัดแล้วคือเอาไปตังขังไว้แบบฉัน
นั่นเพิ่นก็ยัง ใส่ดินยังบ่ทันเต็ม
อ้าวก็รอขังนี่เลย <laughs> อีตู้พุ่นโอ้ยอยากใส่แกงเห็ดเพาะเด้เนาะผักตูงามขนาดพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นใส่ไดปุ่มเพิ่นใส่สายยางเนาะเพิ่นบ่ได้ใส่ท่อ แบบนี้ก็คือสิง่ายดีเนาะพี่น้อง เออ นับมือให้ง่ายขึ้นแต่ละมื้อเนาะ เมื่อก่อนนี่เพิ่นสินิยมมักใส่ไดง้อยเนาะ พอตกมาสมัยนี้เพิ่นสิมักใส่ไดปุ่มลงเนาะไดปุ่มที่ เอาลงใต้ พื้นดินพี่น้องเอ้ย แบบว่าน้ำสิแห้งกลัวเนาะ น้ำสิแห้งกลัวไดง้อย แต่บางคนก็ว่าถ้าว่าฝนตกฟ้าห้องฟ้าเหลื่อมนี่สิช็อตพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไดง้อยนี่สิบ่ช็อตเนาะแต่ว่าไดนี่นี่ บางคนก็ว่า ฟ้าผ่าพี่น้อง ดีแนวนึงแต่ก็ได้อัน บ่ดีแนวนึงอีกเนาะ ผักบัวเพิ่น
มื้อนี้ก็ได้ความรู้จากสลาย พอสมควรเนาะเพราะว่าบ่ทันเคยมา เจ้าอาจจะคิดว่าบ้านอันนี้ เป็นบ้านห้างบ่หรือว่าจังใดเนาะแต่จริงเนาะ มันเป็นดินจัดสรรเพิ่นเตรียมไว้ขายแล้วส่วนหลายที่มาอยู่
ข่อยสิอ่อนแต่ดินเพิ่นนี่แหละสองสาวเอ้ย
เพิ่นแบบว่า
คักขนาด
ช่วยเหลือแล้วผู้ใหญ่เพิ่นซื้อดินให้ ก็เลยได้มาอยู่นี่ก็คือจังนี่เจ้าเห็นบ่สามหลังนี่ บ่ว่าจะเป็นหลังนั่นก็เฮือนบ่าวพัด เฮือนแม่น้องมวยเฮือนน้องเมย์อันนี้คือแม่น สายบุญเพิ่นช่วยไว้หมดเลย
แม่น้อง นายนภาเพิ่นมาเป็นครั้งแรกเนาะเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮือนไผเป็นไผเนาะ
เพิ่นช่วยแล้วก็เพิ่นก็สิตั้งเรือนกันแล้วแต่ก่อนนี่เพิ่นตามหลังคานี่แม่นมาจากหมู่บ้านกุกกะคัง
ก็ มาทำความรู้จักพร้อมๆกันกับ FC นี่แหละทุกคนเลยข้อยก็ยังงงอยู่เนาะ
ระวังตกเด้อสว่างตก
ยังบ่ทันจักว่า
ตกลงนี่พอดีได้สองคนเจ้าก็ดึงขึ้นเนาะ
หลังใดเป็นเรือนผู้ใดเนาะ หรือว่าไผอยู่ไสแน่
ป่ะไปแล้วออกมาหมาป่ะ
แม่นายนภาถ้าว่าเจ้าบ่อยากขี่รถเมื่อก็ข่อยสิพาเจ้าย่าง ลัดป่าลัดดงเมื่อบ้านเฮา
สอดบ่บ่ลัดไปเรียนสอดบ้านเฮาบ่
ที่ชอด แม่น
แม่นบ่สว่าง
ดงบ้านเฮาเลย
ข้อยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงได้
<laughs> ก็จะเอาเจ้าไปโพดเลย
ว่าดอกยังบ่ได้บอกลูกบอกผัวเจ้า
เนาะโอ้ ไปสายเพิ่นยังว่าท่านบอกลูกบอกผัวเพิ่นเนาะบ่พาเพิ่นย่างเมื่อดอกจากพี่น้องเอ้ย
ถามข่าวคุณท่านได้กินสิรอดอยู่บ่เนาะ แต่ปลูกเครื่องทางเพิ่น
นั่นก็คือกระต๊อบลุงน้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสว่าง ถ่ายชมบรรยากาศเฮือนน้องหมวยให้เบิ่งแล้วก็สิ พาพี่น้องเนาะไป เล่น อยู่เฮือนลุงน้อยพี่น้องเฮือนลุงน้อยแล้วก็เฮือน เอื้อยอุสาเนาะแม่น้องจิมมี่จำม่ำกุกกี้เนาะ สว่างก็จำชื่อลูกเพิ่นบ่ได้ ปานใดเนาะ น้องมีน้องไม้นี่ได้เฮ็ดหลายบ่เนาะไปแต่เช้าป่านนี้ยังบ่มา นี่เนาะก็เป็นทางหน้าเฮือน
ระเบียบเนาะ
เบิ่งไปก็สะอาดหูสะอาดตาเนาะ
เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเป็นหมู่บ้านสร้างใหม่ก็มีเรือนแบบหลังสอง
โอ้นี่สิเป็นแตงโมน้องโม
มาเหยาะมาเหยอะคือหยังแปลลาว
น้องมีน้องไม้นะพี่น้องเนาะ บ่แม่นน้องโมนะบ่ผิด
เรือนหากำลังปลูกใหม่หลังสองหลังในแบบในดินโดนตอนนี้ เฮาก็บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นจั่งใดเนาะ
เฮาก็เว้าในที่เฮาถนัดนี่แหละเนาะ
แม่น
ไปโอ้โหไปสิเข้าใจหรือบ่เนาะ ก่อนก็ไปสายหักเนาะ
โอ้เรือนสามหลังนี่ ก็สำหรับเรือนน้องเมย์กับเรือนน้องหมวยนี่จะทรงแบบ
แตกต่างกันได้
คล้ายกันอยู่เนาะ
แต่ว่าสามหลังนี่แตกต่างกัน
จะมักทรงไหน
แต่ว่าเรือนน้อง
ชุมเจ้ามักทรงไหน
แบบนี้
ข้อยมักทรงนี่
ทรงนี้บ่
โด
เพิ่นน้องเมนี่
โด
ก็คือกันนะว่าเฮ้ย
บ่ได้
แตกต่างหน่อยนึง
มันสิแตกต่างต่างความสูงความต่ำเนาะ
ซ้ำกันบ่แม่นบ่
ถ้าเฮือนบ่พัดเลยจะบ่มักบ่ทรงมัน มักเบิดข่อยนะ
คล้ายกันเด้เรือนน้องเมย์กับทรงนี่แต่ว่าเรือนว่าพัดนี่เพิ่นสิออกมาทางหน้าอีก
ก็เว้าแล้วก็งามเบิดทุกหลังแต่ว่างามคนละแบบเนาะ
งามคนละแบบ
ได้กินหมักแตงเล่น ระวังเตะต่อล่มเด้อ เอ็ดไล่กันนี่ <laughs> เยียบ <laughs> เอ้ยเนาะ บรรยากาศคือฝนสิตกอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าได้เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนพี่น้องเอ้ยฤดูที่ทำให้ทำนาแล้วเนาะ สว่างกะ ว่านเอาเนาะปีนี้ ว่านเอาบ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใดเนาะสิจักบ่ฮู้ว่าหน้าตาออกมาสิแบบใดเนาะว่านเบิดทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าหญ้าหลายก็สมควรเติบอยู่เนาะสิเกี่ยวยาก เพิ่นปลูก มันตายก็เพิ่นก็เอามาปลูกใหม่เนาะก็มีนะพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกมันพี่น้องเอ้ย แดดพี่น้องเอ้ยเกี่ยวไปงูมากก็สิไปนั่งอยู่ห่มต้นไม้เย็นๆอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้เฮือน3 โมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะสว่างสิทาย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง จับนี่ก่อนเนาะ เพราะว่ามันแดดแห้งโทรศัพท์ฮ้อนพี่น้องเอ้ย สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี